เธอจะทำเธอจะทำ For the money เธอจะทำเธอจะทำจนทุเรนะเธอจะทำถ้าไม่คนจริงยังกัว่าเธอจะทำ้าเธอมาลองกูรู้ว่าเธอจะทำสามสอง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาเรียคชั่นะตามคำขออีกเพลงหนึ่งนะครับวันนี้เป็นเพลงนะครับที่นะอา่เอาเรียกว่าแนะนำเพลงเข้ามานะเกือบแทบจะทุกคลิปที่คุณหนึ่ง r e a c ชั่นเลยนะฮะก็โอเคคุณหนึ่งบอกแล้วคิวถึงแล้วก็จะเรียชั่นให้กับนะที่ขอมานะครับชื่อช่องว่าฝนฝนนะฮะบอกว่าขอเพลง เธอจะทำนะครับก็รอติดตามนะนะก็เน้นทุกคลิปแหละนะครับก็เหมือนวันทัวร์คนหนึ่งแหละแต่คนหนึ่งเลี้ยงคิวไว้แล้วนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยจะมารีชันเพลงนี้นะครับแต่คนหนึ่งยังไม่ได้ดูนะฮะดูแค่ปกก็ดูสุดรู้แล้วว่าจะมีใครแหละไดมอนด์อันหรอแล้วก็วันมิวนะฮะในคลิปก่อนคนหนึ่ง เลขชื่อผิดนะครับเร่งรีบึ er ุนไปไม่ได้ดูอะไรมากมายเลยนะครับก็เป็นวันมิวนะครับในช่องอะไรเนี่ยพันนะครับชาเซอร์ไเหรอเอ่อในในช่องนี้นะครับก็คนหนึ่งก็ยังไม่เคยฟังนะครับแล้วก็เพิ่งมารู้แรปเปอร์กันอ่าว่าเยอะไหมยังไม่เยอะแต่ถือว่าพอสมควรนะครับเพราะว่า ทุกคนได้นาเพลงเข้ามาส่วนมากเป็นแรปเปอร์ทางนั้นเลยนะครับเพลงดีๆทางนั้นนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลิชชั่นให้กับทุกคนได้ชมกันอีกเพลงหนึ่งเธอจะทําเพราะว่าเพลงนี้พึ่งอ,ออกแต่เดือนปีแล้วนะครับวันที่ย5ิธันวานะครับก็ประมาณ6เดือน7เดือนนะครับก็วันนี้ก็เลยจะมาลิชชั่นเพลงนี้กันนะครับผมว่าผมว่าน่าจะสนุกอ่ะเพราะว่าคนหนึ่งเห็นตัวแล้วก็เป็นเป็นกรรมการของ แข่งขันเดิร์ลเปเปอร์ชื่อไม่ไรู้นะคือเดิรเลปเปอร์นั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นกรรมการด้วยคนหนึ่งเห็นตั้งแต่ช่องสไปร์ลนะครับช่องสไปร์ลที่กรรมการคนนี้ที่ที่ที่เห็นห็นนักนะเป็นช่องนี่เป็นช่องของคนนี้แหละนะครับนะครับศิลปินคนนี้แน่นอนนะครับโอเคไม่ให้สเสียวลาพูดเยอะเ๋ยว,ว่าคนหนึ่งไม่หลีกฉันะทันทีพูดเดยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ก็ไปลองรีแชันเพลงนี้กันนะครับเธอจะทำนะครับผมว่าได้สนุกอ,ะอ่ะเพราะแรปเปอร์แรปเปอร์มาชนกันมันสนุกแน่นอนนะครับพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้กันเธอจะทำครับไปนี่กลางเม่นน้ำเจ้าพยาหรือเปล่าเนี่ย

ไม่ลงแชมป์แล้ว่ะเคยทำอะไรกไม่ตองกลัว้กูไม่ตาทางมันอันตรายกูไม่รู้ว่ากอะไรไว้ทิงไม่กูไมู่้เธอเป็นคม่ชแกงกูไม่หวจอบกูมอไม่ตาคว้ยแลงค้ยแลงพูดมมอมัวไปกูวามะพูดห่างลูกไหมส้าอ้มันกลายเป็นน้ำแดแต่นี่อเลาดีกูได้นัาตัง ท่าจนอกชไดาไ้ค t นีทว่าเธอธอไม่รับธอไยู่ธมือหไม่ต้องกลัวอยู่กับกูเธอจะทำ f o the เธอจะทำจท for the o n เธอเธอจะทำเธอจะทำไเธอไม่คนจริง

เอมาือบนลมและเปิดมึงทุกคนเลยนะฮะปแชทางนั้นเลยโปร่งเก่งทางนั้นเลย ได้แค้ t can มึงว่าเธอเธอไม่รัเธอไม่อยู่เธไม่ต้องกลัวเธออยู่กับกูเธอจะทำ for the fame เธอจะทำเธอจะทำ for the money เธอจะทำเธอจะทำจทุกวันเธอจะทำเธอไม่คนจริงย่งกูว่าเธอจะทำคนจริงนะคนจริงอ่ะเธอจะทำนะฮะเพลงนี้นะครับสนุกดีนะ นะครับเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งต้องต้องอะไรว่าเปิดโลกกว้างนะครับนะครับเอาไ้ศิลปินยุคสมัยนี้นะครับร้องตามสไตล์ของตัวเองความคพีของตัวเองนะครับแต่งเพลงเข้ามาเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับนะคนหนึ่งก็ชอบนะชอคบีเอชชันนะครับเพราะบา,บางเพลงที่ได้นาเพลงเข้ามาก็มีหลากหลายหลายแนวเนาะอย่างที่คนหนึ่งได้บอกนะครับบอกตรงๆนะคนหนึ่งฟังแทบจะ ไม่ทันนะครับแต่แปลกนะทำไมร้องร้องเก่งมากๆเลยนะฮะจนแบบว่าคนฟัง,ย,งยังฟังคุณหนึ่งอาจจะอเพราะว่าเปิดใจไหมเพราะหนึ่งพยายามจะเปิดใจลองฟังดูนะครับแต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเธอจะทําเนี่ยคือคืออะไรเนี่ยเกี่ยวกับทำเนี่เธอจะทําเธอจะรวยเธอจะทำอะไรนะแล้วมีท่อนหนึ่งคืออะไรนะอะ่ถ้าเมียคุณหายก็อยู่กับ เราได้แ,แหละโอ้โหแล้วก็มีหลายๆท่อนอยู่ที่คุณหนึ่งจับใจความได้นะครับเพลงนี้นะครับเป็นเธอจะทำนะครับผู้หญิงนะครับนะต่างๆนะเพราะบางอย่างเนี่ยโอ้โหดูคอมเมนต์ฮะคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับนะครับคนดู3มล้านกว่านะครับขนาดเพิ่งผ่านไปหเดือนแล้วนะครับ อกเดือนแล้วยังขอมาอยู่นะครับอยากให้คุณนีเลชั่นเอาง่ายๆคืออยากให้คนหนึ่งได้เปิดใจรับรับเขาเรียกว่าอะไรรับเปิดลดกว้างเพลงนะครับต่างๆนะครับคนหนึ่งก็เลยเดนนี้รับรู้ส,สิ่งที่อย่างแนละ้วว่าเพลงตั้งแต่เริ่มต้นเพลงที่ยุคใหม่ๆเพลงที่ตามสไตล์ของตัวเองนะครับนะแต่คนหนึ่งชอบมากเลยนะครับเพลงเนะี่ย แรปเปอร์ apper, รุ่นใหม่ยอย่างนี้นะครับอันนี้เหมือนรวมแชมป์แรปเปอร์เลยนะแรปเปอร์ mm hmm. เลยนะ,ะคนหนึ่งอาจจะรู้จึกคือไดมอนด์ hmm. บ้างวันมิวบ้างนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เธอที่ร้องเพลงท,ท่อนที่แบบเธอจะทําม <Yeah. S 1> เธอจะทํามอย่างเงี้ยรวยเธอจะทําเหมือนกันอะไรต่างๆนะครับก็คือแบบว่าเป็นกรรมการแรปเปอร์ด้วยนะ mm hmm. เก่งด้วยนะครับ ิ่งไม่เห็นผลงานครั้งแรกคนหนึ่งเห็นผลงานครั้งแรกนะครับเนี่ยอโอ้น่าชื่นชมถึงว่าเป็นกรรมการได้มาจดมากเลยนะครับแล้วก็ชวนอ่าคืาเรียกว่าอะไรแรปเปอร์หลายลหลายหลายท่านที่แข่งขันมาอ่าร่วมหรีเคือเรียกว่าคอลแลปตันนะครับฟิเจิลิ่งฟิเจิลิ่งใช่ไหมฟิเจิลิ่งนะครับเพลงกันนะครับโอเควันนี้คนหนึ่งก็ทําตามสัญญาแล้วนะครับเพลงเธอจะทำนะครับนะ Uh, <ป>สเตท์คนหนึ่งอาร์ตไว้นะเดี๋ยวพยายามจะลงเล่งคิวต่อกับไปดาบนะครับแล้เราก็เจอกันในคลิปต่อไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคนหนึ่งไปเอาความมไปกินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนหนึ่งด้วยลกันสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ